สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านเด้อนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับทิศพันธ์นะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคครับทิศพันธ์ Channel นะครับคุณผู้ชมทางเพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ติดตามปู่สารคามเอาตัวเลขเด็ดๆมาฝาก FC นะครับคุณผู้ชมเดินทางมาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขของปู่สารคามนะครับเลขยังเหมือนเดิมไหมนะครับปู่จะมีพิธีการทำตัวเลขนะครับน้องแมวหรือว่า เชือกผูกคอหรือตัวเลขคำนวณสูตรหรือความฝันเราไปดูกันกับหลวงปู่นะครับปู่สารคามนะครับจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับดูแล้วก็มาดูแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจแอดเดอร์นะครับคุณผู้ชมขอแค่กดแชร์แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแอดก็จะมีกำลังนะครับสู้ต่อหาตัวเลขเด็ดๆหาสิ่งดีๆเข้าสู่FC ทุกคนทุกท่านนะครับตามไปดูกันนะครับ นี่ครับหลวงปู่นะครับมาถึงแล้วนะครับ
มันสิอยู่กับ อันนั้นว่า เลขหลักร่องมันไหมวันมันเป็นวันไหม
ครับ
เอาจับใส่กัน
นมัสการเด้อหลวงปู่เด้อ
เออเริ่มก่อนเริ่มก่อน นี่
ครับคุณชมนี่เด้อเลข เพิ่นเฮ็ดน้องแมวบ่ปู่นี่
วัน
67เลขอย่างน้อนี่เนาะ
ตัวรองสาม
สาธุสาธุคุณชมนะครับ
มีตัวหนึ่งอยู่เด้
ตัวใดครับ
หนึ่งติดหนึ่ง
อืม
แต่สองหนึ่งนี่ลงรางปูของปูนี่มันดับ
โอ้
ดับอันนั่น เดี๋ยวผม เสียมาเขียนกัน สูตรปูนี่มันปิดตามาดิของผู้ใดกันนั่นเนี่ย
ครับ
พวกนี้มันแปลกประหลาดเนี่ย สอง
ครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปชมเลขปู่สารคามนะครับ
สอง มันก็5 3 3 6 4 7 5 5มาเร็วมันเข้าของหลายคนอยู่ดิ
เช็ดอาหารนี่
โอ้เจ็ดหน้าหานะปู่ เอาคือเลขเจ็ดหน้าหาโอ้เลขงามเลย
นะ นี่ นั่นแหละวันนี้เลข มัน
ประจำวัน
ประจำวันเนี่ย ประจำวัน
เลขประจำวัน
วันพฤหัสเนาะ นี่นะวันพฤหัสเนี่ยมันก็ หนึ่งตัวใหญ่สี่เจ็ด แล้วก็ สาม ห้าแปด ให้แค่นี้ไหม นี่มันสิมาตัวนี้ นี่ สองแถวนี่ สองแถว มานี่ก็ นี่ ตัววันนี้เน้นล่างนี่ตัวนี้
นะครับ
นี่
มาติดตามกับ ปู่สารคามอีกรอบหนึงนะครับ
นะ บ่ไปใส่ดอกเลย เฮียแต่เฮียเตียน
บ่ไปสายอ๋อ
ป๊าดหลวงปู่เคยเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะครับ
ฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนดีๆเนาะอาการฮ้อน
มันแดดร้อนอากาศร้อนเนาะครับปู่
เออ
อืม
ร้อนแห้ง
นี่ละบ่แต่ว่าบ่นี้ ได้มาเพิ่มตัวนี้นี่เด็ดเด็ดล่างเลย
อ๋อได้ตัวเพิ่มไหมนี่
นี่ละนี่
58
58กับ53เป๊ะเลย ตัวนี้
58 กับ 53โอ้เลขหมักเลย 58 577
ขังเทิงนี่ 577 โอ้
755
755
755
755 เป๊ะ
เอา
อันนี้เลขนี่ตัวนี้ให้ FC หรอบ่ครับนี่ แม่นบ่ครับตัวนี้เลยบ่
เออให้เลย
นี่แหละชุดนี้เลยติ
นี่แหละ บานี้เลขรอบปี เลขรอบปีนี่มี อยู่แค่2 6 7แล้วก็6 8ยิ่งมาใส่น้ำกัน เท่านี้แหละนี่รอบปี
รอบปีมีวงกลม อ๋อ 267
เป๊ะเลยเขาเนี่ยเขาห้องกับพ่อใหญ่พันธุ์เนี่ย
กับ68 อืม
พ่อใหญ่พันธุ์ใน
เลขวิ่ง
0 160เรียกวิ่งแล้วนี่เขาเป๊ะเลย
ตรงกันอีกอ๋อ
พอพันธุ์เอ้ยพ่อไปใส่
บัวพันกับตรงกันเป๊ะอ๋อ
ของเถาใหญ่หนึ่ง
ครับ
เล่าไข่ว่าหัน19
อยู่ย้ายไหนแล้วครับคนอยู่ไหน
ดูคนอุดรของส่องกันน้ำเสีย
โอ้
เพิ่นให้ว่าหัน
ครับ
นี่เพิ่นให้จังซี่เพิ่นให้ ว่าน่ะวิ่ง หนึ่ง วิ่งหนึ่งล่าง พอตอนนั้นปุ๊บเพิ่นว่าจับคู่ให้แน่จับคู่ติเอาซะ นี่ นี่ เข้าตัวไหนเข้าล่างตัวนี้
งวดที่แล้วมาครับ
งวดที่แล้วอันนี้งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเนาะ
งวดที่มาได้บัดนี้
เอางวดที่มา
งวดที่มาเอางวดนี้เอางวดนี้
วิ่ง เข้ากันเลยไหม5
วิ่งห้าครับคุณผู้ชมวิ่งห้าเด้อ
จับคู่ให้แน่
จับคุยเนี่ย
5
53 58
53 58โอ้เลขงาม
นี่ บ่ไปใส่เลย
53 58บ่ไปใส่
ล่างมาครับปู
ล่างนี่เขากับผีเลยนี่
53 53 58 เข้ากันนี้เลยอ๋อ
ครับ
เขากับประจำวันของปู
เข้ากับเลขประจำวันเนาะ
อืม
เออ
อันนี้คือเลขประจำวันมาครับ
เออประจำวันเขาเรียก
เลขประจำวัน ประจำวันพฤหัส มี147 358นะครับสองตัวมี53 58นะครับเนาะอันนี้
14กับ47
14กับ74 นะครับเลขประจำวันนะครับเนาะเลขประจำวัน
เท่านั้น บานนี้มาเขากับของเงินย่าอยู่อุดรเนี่ย
อัน
ของน้ำเสีย
นี้เลขยังครับปูนี่อันนี้ 422
เล ขอันคำนวณ 3ตัว
อ๋อโอ้นี่คำนวณ3ตัวเนาะ
นั่นแหละ
คำนวณ3ตัว
FC ซื้อเลยถือ
ครับ สรุปได้ก็คือมี755บ่ครับ อันตัวนี้เป็นเลขคำนวณ
คำนวณ
นี่คำนวณครับได้755
สุด สุดมันออกกัน 6 6 1นี่มันสิมาคือเก่าไหม นี่ก็7 7 2 8 8 3 9 9 4ออกมาทั้งสามตัว คันเลขเบิ้ลมันมาออกไหม เห็นว่า
ครับ
ซื้อแต่มันออก994เห็นว่านี่ นี่ละนี่ละนี่ย่ายนี่เราว่าวิ่งล่างตัวเดียวเราว่าทุ่มเลย จับมันปูให้แน่ว่าซั่น
ครับเอาปูอันพะนี่
ส่งลง
FC ท่านผู้ชมทั้งบ้านเพิ่นสิงงครับ เลขประจำวันของปูนี่ เลขประจำวันพฤหัสมี147เนาะ
เออ
147แล้วก็
บ่ใส่ดอก
358บ่ครับ
จับคู่ดิ
จับคู่2ตัวมี 53 58 14 74นะครับเนาะ
5 2 5 8 เออเนี่ยจับคู่
คือสรุปแล้ว
สรุปแล้ว
มีจุดแค่นี้ครับเลขประจำวัน
เอา เออแต่ว่าเราคู่
มาที่นี่เลขสูตร
สูตรสามตัว
3ตัวครับเอาตัวที่ออกทั้งหมดที่แล้ว มาบวกกัน
4 2 2มานี่ปุ๊บ
ครับมาบวก
7 5 5
ก็ได้ 755 ครับได้ 755เนาะ
หลายซ่อง หลายซ่อง อันนี้ประจำปี
อันนี้ประจำปี
รอบปีไหม
ในรอบปีนะครับก็ได้
2 2
6 7
6 7
267 กับ
โอเค 68นะครับเลขประจำวัน
68ครับ
เขาก็ของเงิน
บัดนี้ สำหรับเลขวิ่งครับเลขวิ่ง
ประจำ
วิ่ง
ในงวดนี้มี5จับได้มี53กับ58 ครับเอา
เออเท่านี้ละเท่านี้ละเด่นเท่านี้เลย
แค่นี้นะครับเด้อครับพี่น้อง
53กับ 58
ครับอย่างงงครับอย่างงงนะครับเด้ออย่างงงครับตัวเลข
53
เด่นเลย
ของปูสารคามนะครับ
กับ 58
เออเมื่อนั้น
53 กับ
นะ
เห็นว่า
58
ครับเด้อครับ
ปูว่าปีทั้งใดพากันไป เห็นนี่ เบิ่งอยู่
มึงอยู่ติ
เฮ้ยปูว่าปีว่าซั่นนี่อีซื่อๆนี่ละแถวนี่ละคิดว่า
อยู่นี่
บ่ไปใส่ดอก
สรุปเลขปู่สารคามนะครับคุณผู้ชมตัวใหญ่ๆเลยปู่
สรุปซอเสือดิ
ครับสรุปไปเลยยังไม่ต้องสลายโต้นะครับ
สรุป
สรุปที่ปู่จะให้เล่นนะครับ
รอลิงตัว
ว่าเป็นยังครับปู่
รอเรือครับ รอเรือเนาะ
สระอุปอปลาครับ
สรุป ปอปลา
สรุปเลขปู่แบบ
จังซี่บ่
ครับ
ครับผมสรุปแล้วครับผม
สรุป
สรุป
เลขที่
เลขวันที่ติ
สรุป
สรุปงวดวันที่1
งวด วันที่ 1
โอ้
เมษายน
เมษายน
ครับ
งวด วันที่ 1
เดือน
-64เนาะ
สี่ สี่
4/64พอ
4/64ปู
เดือน4
4/6
64
64
นะครับท่านผู้ชมเด้อเตรียมปากกาสมุด
ครับ
ว่าเลย
จดสรุปแล้วครับผม
เตรียมปากกาจดนะครับ
สรุปปุ๊บ
สรุปเป็นตัวมาเลยครับ
สรุปตัวแบบเน้นๆเลยอ่ะ
ตัว
7
7 อ่ะ7
ไง
7มาแล้ว 7 5อ่ะ
5 5
7 5 5นะครับโอ้ขีดใต้ข้างล่างด้วยอ่ะ
มาเลย
2
2
หก
6
6
7
เกต ขีดอีก
ขีดอีกอ่ะ
มาเนี่ย ตัวเน้น
ตัวเน้นตัวเน้นอ๋อ
ตัวเน้นนะ ตัวเน้นที่ ขีดตัวนี้ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละตัวมาก
267 67
2 6 6 7ถ้าสองโต้นะปู
สองตัว
อ๋อ
ตัวนี้ตัวลักลอยไม่ใช่หรอก
ปูลองเขียนสองโตให้จักหน่อยนะแยกที่เน้นเน้นสองโต
นี่แหละ
6 7
ตัวร่องก็68
ตัวรอง6 8
ล่างล่าง
ล่างบัดนี้ล่าง
ล่างละนี่ล่างอ๋อ
อันนี้บนบ่ปู
บน
บน
อ๋อนี่บนครับ
บนนี่นี่แต่บน
บนบนอ๋อ
มีแต่บน
บน
บัดนี้สรุปล่าง
เอา14แล้วมานี่มันสิหลายตัว
หลายโตเพราะเป็นอย่างปูหลายก็ชอบก็เอาไป
เนาะเอา14นำเด้อนี่เด้อ
นะครับ ครับ
14กับอัน74
อ๋อโอเค
อันนี้ล่าง
นี่ก็เป็นบน
เป็นบน
บนนี่ไม่แต่บนนี่
ตัวนี้ตัวบน
บนล่างอ่ะ
ล่าง5 3 5 8 2ตัว
สองโตล้างแค่สองตัวพอ
ตัวเน้นตัวนี้ขีด
เน้น
เน้น 53
ขีด เน้น53โอ้ เน้น53
นี่ละ ออกเที่ยเลยเพราะว่าของผู้ใดก็นั่นบ้านนี้แม่นหลวงพ่ออุบลก็ได้เนาะหลวงพ่อได้เนาะ ให้ตัวเดียวเลย67
6 7
6 7
ตัวเดียวเลยเม็ดเดียว
เม็ดเดียวงวดนี้นะปู
เม็ดเดียวเบิ่งใน YouTube
เม็ดเดียว 67อ๋อ
เข้ากันเนาะท่านเข้ากัน
วิ่งวิ่งนี่วิ่งตัวไหนปู
สาธุ ถ้าปูเลขวิ่งอ่ะเลขวิ่งปูถ้าปูถ้าคนมักวิ่ง
ถ้าวิ่ง ถ้าวิ่งบนบ่
บนบนก่อนอ่ะวิ่งบน
วิ่งบน วิ่งบนวิ่งล่างเลยปู
วิ่ง
วิ่งบนก่อนอ่ะบนตัวไหน
ถือว่าวิ่ง
อ่ะไม่เป็นไรปู
วิ่งเนาะ วิ่งบนนี่คือ วิ่งเกต
วิ่ง7วิ่งบนวิ่ง7อ่ะ
เกต
วิ่งล่าง
วิ่ง ล่างนี่คือ5
โอ้
อันนี้บน อันนี้ล่าง
บนวิ่ง7วิ่งล่างวิ่ง5เด้อคุณผู้ชมเนาะ
วิ่ง7บนวิ่ง5ล่าง
เจ็ดก็เอาใส่บางทีก็เจ็ดหาตัวนี้เด้อนี่ละนี่ คันตัดออก คันวันนี้ก็กับตัวนี้นี่ กับตัวนี้นี่ เจ็ดมาแห้งอยู่เด้เจ็ด ซื้อแล้ว 20 บาทหรอ
โอ้เจ็ด โอ้เจ็ดมาแห้งมาปูอ๋อ
ซื้อแล้วสิอัน20 ใบหรอ
ครับโอ้เจ็ดมาแห้งครับ
<laughs> 20 บาทเลย
อ่ะคุณผู้ชมเลยครับ
ยี่สิบใบแล้ว
โอ้
ปาโถ
ปู แบบไหนเอาตัวไหนปูที่
เจ็ดตัวไหนปูเจ็ด
เดี๋ยวเปิดว่าไม่เว้ย
เจ็ด ครับในเด้อคุณผู้ชมนะครับเนี่ยเลขปูนะครับ เน้นนะครับเน้นเลขปูก็คือเนี่ยฮะ
อยู่ผู้เดียวเนี่ย6
นะครับ โอ้ยลมแรงมากลมแรงมาก ที่ปู่เขียนให้สรุปเลขงวดนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ
บ่แม่นน้องแมวหรอ
755นะครับมีเลขเบิ้ลในตัวนะครับ755แล้วก็267นะครับ67แล้วก็2ตัวนะครับปู่อยากให้เล่น67ก็คือตัด
เอาที่หนึ่งเนี่ย
ไปตัดมานะครับคุณผู้ชมนะครับตัดไปตัดมาก็คือ68 14ด้วยนะครับแล้วก็74ด้วยนะครับ แล้วล่างนะปู่ให้แค่2ตัวก็คือ53กับ
บอกเลยจะใบละ
58 นะครับเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเลขวิ่งเลขวิ่งวิ่งบน
เน้นตัวใดละปูตัวนี้
7 วิ่งวิ่งล่าง5 นะครับ
มันใครมานี่ดี
สาธุสาธุ
โอ้68 67ครับผมท่านผู้ชมนี่ปู
มันบ่มีอีกหาว่าได้
67 68
นี่ตัวนี้เน้นคักเลย รางวัลที่หนึ่ง
67นี่มีตรงสนักใดบ่เนาะ
14เก่าดิ
โอ้
โอ้14 กับ 67
14 เก็บ2 9
ประตู28 29
53ก็มีอยู่มีใบหนึ่งนี่แม่นมันหายากไหม15ก็ได้ใบเดียว นี่24
15นี่ก็เลขดังเติบอยู่เด้
ดัง
15เลขดังเนาะ
นี่ 14
นี่ 55นี่55
55ก็ได้ใบนี่
15
เหตุการณ์
55 14
ท่านได้คู่เดียว
ปูมัก
67
มันหมด
บักคักเด้ 67อ่ะ
ปูมักมักอีเลียวปู
นี่กับ268เอาขึ้นไปเนี่ย2ใบได้ 12 ล้าน
ครับ 67 68 เอา
เดี๋ยวมากินปีละกินแปะซะไปเลย
ปู
ครับ
มักบักคักเด้อบ่ครับ67 เนี่ย
มากกว่า มื้อนี้14ก็ลองเอาเด้
ลองเอาตามนี้เลยเนาะปูเนาะเนี่ย นี่ครับ
ก็มีอยู่ที่7นี่
ที่ปูให้นะครับ14กับ 67 เนี่ยกับ
74 ก็มี นี่มันอยู่ขอบเลย
ครับ
ถ้ามีก็จัดดูเด้อตามปูนะครับคุณผู้ชม
58มีตัวหนึง
58ก็มีเนาะเนี่ย
53นี่494
โอ้94ผมมักนำอยู่94
94 95เนี่ยมักเลย96เนาะ
นี่อันนี้นี่อันนี้
86
2286มันนั่นเดี๋ยวนี้หายากแล้ว มันนั่น บ่เคยเป็นจังซี่แหมมันจะได้มาออกนี่แหม รอบปีของมันนี่แหม767แหม7ออกแต่ว่าหั่นเอาตัวนี้ใส่ซื่อเด้ รอบปีมันออกเนาะออกพศ มันออก1 1นี่เนาะ1แล้วก็มาทับจังได๋ฮะ ทับ10 10นี่ล่ะแม่น10แล้วก็มานี่ก็มา2เอ้ย6แม่นล่ะ62แหม เขียนถือบ่ล่ะ
ครับเอาเขียนถึงอยู่ครับปู
ถูกปู ครับ
เขียนถือบ่ล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะนั่น1แล้วก็ ทับ4แล้วก็ ทับอีกแล้วก็62นี่ ปีของมันรอบปีของมันแหม
ครับ รอบปีโอ้ปู
บานี้นี่มันสิมาออก งวดนี้เห็นบ่
ครับ
มันแปลกประหลาด2562 767
767บ่ปู่ โอ้ 767
ข้างล่างออก
76คือเก่า
52
52นี่เด้อคุณผู้ชมนะครับ สาธุสาธุอ่ะปู่มัก
นะ บาดนี้นี่มันเลยมาเข้ากับตัวนี้ล่ะ
มาเข้ากันอีกกับตัว 67
เออนี่เข้ากัน
อ่ะคุณผู้ชมนะครับ
มันมาเข้ากับอัน เลข นี่ไหมนี่ไหม
นี่นะปู่เนาะ
นี่มันมาเข้ากับประจำวัน นี่มันมีเจ็ด นี่
มาเข้ากับ7
นี่นี่ก็เลยว่านี่แหละสูตรของมัน เพราะว่ามันมีสูตรของมันอยู่มันแปลกประหลาดจังซี่ มันเอาของพ.ศ. 2500นี่ไหม หลักดีๆ10 ปีนี่งวดประจำวันที่1 เมษายน เดือน 4เอามาออกเอามาออกงวดอันงวดนั้น สิฮอดมื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ย
งวดเมษา
งวดนี้เมษา
วันพฤหัสเนี่ย เออเนี่ย 767บ่ไปใส่เลยเออ
767 767เนาะปู่เนาะ
นี่แหละถ้าเบิ่งก็มันสิเป๊ะมานี่เบิ่งเป๊ะ <laughs> คือคักถึงบัดนี้ก็มีหลายคนอยู่เด้เขาอั่นหลายเจ้าอยู่เอียงก่อนเหรอ เลขโยมพากัน
ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อนะครับในส่วนตัวเลขของปู่เราก็ได้แล้วนะครับ ปู่สารคามนะครับ เป็นตัวเลขสูตรเลขคำนวณและก็เลขที่ปู่ชอบ เราก็สรุปให้ที่เห็นนะครับชัดๆท่านใดที่ดูไม่ทันก็ย้อนหลังได้นะครับ คุณผู้ชมแล้วก็ฟังเสียงเอาแล้วก็จดบางทีตัวเลขไม่ค่อยชัดนะครับ ใช้ปากกาเขียนเอาเนาะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ขยายหน้าจอแล้วก็ดูแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้เด้อนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ขอโทษขออภัยจริง ๆ นะครับ ไม่ได้มีปากกาเมจิกที่เขียนตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เอาตามที่ปู่แล้วก็ฟังเสียงแล้วก็เขียนตามเด้อนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเฮงเฮงรวยๆ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามคลิปหน้าด้วยเด้อนะครับ ดูให้จบสาธุสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับผม